ตรงเรือ
แต่ละคนเคยขึ้นกันยังเนี่ยเคยขึ้นยัง
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วติวเคยขึ้นยังขึ้นแล้วเราจะขึ้นแล้วเราจะขึ้นแล้ว
ชี้เลยชี้เลย
เคยเห็นบันไดแบบนี้
A green and yellow basket. I wrote a letter to my love and on the way I dropped it.
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตอร์ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไร
อะไรคะ
มาดูเรือใหญ่ค่ะ
ตรงไหนตรงไหนชี้ดิ
อยู่ข้างบน
ตรงนี้ใช่ไหมไปพาไปดูหน่อยแล้วไปน้ำไปหน่อยแล้ว
ไปเลย
พาไปหน่อยพาไปหน่อยตรงไหนเอ่ยไปมากันไหม
ไม่เค
มาไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ใหญ่มาก เรือจักรีนฤเบศรมันชื่อเรือจักรีนฤเบศร ไปดิพาไปดูดิ
ไม่ต้องบุกไม่มีอะไร
มีน้ำด้วยอ่ะเข้ามาแล้วค่ะ
ไปพาไปดูหน่อยเป็นยังไง
ไปดูเรือใหญ่แล้ว
พาไปดูหน่อยเร็ว
ไปเรือใหญ่กันแล้ว
เป็นยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดตรงเรือ
แต่ละคนเคยขึ้นกันยังเนี่ยเคยขึ้นยัง
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วติวเคยขึ้นยัง
ไม่เคย
ไม่เคยเลยตื่นเต้นกันไหมเนี่ย
เต้น
ตื่นเต้นจริงหรือเปล่าเต้นหรือเปล่าเนี่ยตื่นเต้นไหม
ไม่
เฉยๆไปดิ เราจะขึ้นแล้วเราจะขึ้นแล้วเราจะขึ้นแล้ว
ชี้เลยชี้เลยขึ้นทางไหน
ไหนขึ้นทางไหน
ทางนี้
ไหนโชว์ดินำเลยดิ เดี๋ยวระวังด้วยนะ
เพิ่งเคยเห็นบันไดแบบนี้
ยาก
ขึ้นยากไหมครับปุ้น
ยากไม่ขึ้นยาก
โอ้เดินได้ดีนะ
โอ้ระวังนะคะมันชันมาก
ขึ้นหลังชันมากเลยอ่ะยอดเลย
นี่เป็นชั้นไหนแล้วเนี่ย
พิธีกรพูดเลยพิธีกร
ชั้นไหนแล้วพิธีกรกลัวอยู่พิธีกรพูดเลย เนี่ยตรงนั้นคือเดี๋ยวเราไปดูข้างๆของเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างของเรือกันนะคะ ระวังนะคะระวัง
โอ้ my god น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย เฮ้ยน่ากลัว
ใช้ปืนใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้ my god น่ากลัว ข้างล่างน่ากลัวมากเลยอ่ะ แม่มันอยากถ่ายรูป
ยอดเลย
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ย่อไม่ได้หรอ 0.5 หรอ
หนึ่งสองค่ะ โอเคน่ากลัวมากเลย
น้ำน้อย
จะไปถ่ายรูปลงบันไดตรงนี้น่ากลัวมากแป๊บนึงนะ
น้ำลึกมากเลยนะเนี่ย
ถ้าถึงบอกว่าให้ระวังนะตรงเนี้ย
นี่คือเขื่อนใหญ่
ต้องขึ้นดีๆลูก
การเสาอากาศ
ระวังระวังนะอ่ะขึ้นแล้วแต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีตะขบตะข่ายให้หรอกนะ เหรอแต่ก่อนไม่มีตะข่ายเหรอ โอ้โหนี่
เสียวไหม เสียวไหมกลัวไหม
โอ้ จับมือจับมือ
คุณกลัว
เออ เอาหลานมาจับมือจับมือ เขาบอกตัวแล้ว มายืนกลางๆมายืนกลางๆ
เราเรื่องที่ก่อนอย่างเงี้ย
เออแต่หนูยิ้มแย้ม
เงี้ยอย่างเงี้ยพูดยังไงอ่ะพูดให้ดูหน่อยดิ
อ่ะคุยคุย ตอนนี้เรามาถึงข้างบนเรือแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือข้างบนเรือใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้น ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
มันน่ากลัวไหมบันไดทางขึ้น
น่ากลัว
น่ากลัวมากเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นบันไดด้านข้างใช่ไหม
ใช่
ถ้าก้าวไม่ดีจะเป็นยังไงคะตกน้ำเลยไหม
ตกน้ำตกตาย
ตกตายเลยโอ้น่ากลัวมากเรือใหญ่มาก
มีเรืออีกลำหนึ่งค่ะ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นเรือลำอื่นๆด้วย
ไหนพาไปดูที่จะพาไปดูตรงไหนบ้าง
ไหนเชิญค่ะเป็นไกด์นำเที่ยวสิ
โอ้ฝน หมด
วิ่งนะเนี่ย โดดน้ำทะเลไหมกล้าไหม กล้าเลยปะ
ใช่ หนูบอกว่าหนูไม่กล้า
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ถ่ายรูปก่อน เป็นไงบ้างเสียวไหม
เสียว
บอกดิ
เสียวมากเลย
เป็นไงบ้าง
ไงมั่ง
เสียว
เหี่ยวมากเลยใช่ไหมตรงนี้
ไหนดูมันมีปืนด้วยไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันตกนะ
คะมาเรือตื่นเต้นไหมรอบนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่มาก
พื้นที่ตรงนี้คือเครื่องบินลงได้ใช่ไหม
ใช่
ฝากกดติดตามกด subscribe หน่อย
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์
ให้หนูด้วยนะ
กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ